นี่ครับ รถขององค์การบริหารส่วนตำบลไผ่โทน หน่วยกู้ชีพกู้ภัยไผ่ทอง จะทำโดย กู้ภัยไผ่ทอง 202 ผู้ช่วยคือไผ่ทอง 201 LED ข้างหน้า อภินันทนาการจาก 202 และหลังเต่าข้างหลังก็ 202 ประคองประทบให้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ LED ข้างหน้าตอนคืนแสบตามากเลยครับ ไฟรางไม่ค่อยสู้เลย ไฟรางเอาไม่ค่อยอยู่เลยครับ สู้ LED ข้างหน้ายิ่งดูไกลเป็นไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวแบตจะหมด